สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV สายพันธุ์แกร่งจากไทย Thai Rung TR Transformer 2 รุ่นใหม่ปี 2026 ที่กลับมาพร้อมดีไซน์และฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ เริ่มต้นกันที่ภายนอกตัวรถได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้น ด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้าให้ดุดัน พร้อมไฟหน้าแบบ LED และไฟ DRL เสริมความมั่นใจขณะขับขี่กลางคืน กันชนหน้าเสริมแผ่นกันกระแทกพร้อมตะขอลาก 2 จุดที่เหมาะกับการใช้งานลุยๆซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับยางออลเทอเรนขนาด 35 นิ้วเสริมด้วยบันไดข้างและแร็คหลังคาสีดำด้านช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและประโยชน์ใช้สอย ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแนวตั้ง LED ยางอะไหล่ติดตั้งบนฝาท้ายและสปอยเลอร์หลัง ให้ภาพลักษณ์รถลุยเต็มตัว ภายในห้องโดยสาร Thai Rung TR Transformer 2 มีการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อความสะดวกสบายและความหรูหรามากขึ้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง รองรับการปรับอุณหภูมิในบางรุ่น ที่นั่งคนขับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้า ที่นั่งแถวหลังสามารถพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้ รองรับผู้โดยสารได้ตั้งแต่ 5 7-9 ที่นั่งตามความต้องการหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลช่วยให้เห็นข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจน พื้นที่จัดเก็บภายในมีให้เลือกใช้งานมากมาย ทั้งช่องใส่ของช่องวางแก้ว และพอร์ตชาร์จอุปกรณ์ ในด้านสมรรถนะ TR Transformer 2 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมโหมดแมนนวลขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มระบบพร้อมเกียร์โลและระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการลุยทางวิบาก ระบบช่วงล่างแบบอิสระด้านหน้า double wishbone และด้านหลังแบบ multi-link พร้อม coil spring ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระ ระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นเป็น 255 มิลลิเมตร รองรับการลุยน้ำและพื้นที่ทุรกันดาร อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ ด้านความปลอดภัย TR Transformer 2 ใส่ใจทุกมิติตั้งแต่ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน กล้องมองหลังแบบมุมกว้างพร้อมเส้นช่วยจอดและกล้องมองรอบคัน 360 องศาในรุ่นสูงสุด นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง เข็มขัดนิรภัยพร้อมระบบดึงกลับอัตโนมัติ และจุดยึดเบาะนิรภัยสำหรับเด็ก ISOFIX ตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าแรงสูงเสริมความแข็งแกร่ง อีกทั้งในรุ่นท็อปยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาและเตือนเมื่อออกนอกเลน ต่อไปคือจุดขายที่ทำให้ TR Transformer 2 แตกต่างหนึ่งคือการออกแบบแบบ modular สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบตัวถังและที่นั่งตามวัตถุประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถราชการหรือรถลุยงานกู้ภัย 2 คือผลิตในประเทศไทย ซึ่งช่วยให้ต้นทุนการดูแลรักษาและอะไหล่ไม่แพง 3 คือความอเนกประสงค์สามารถใช้ในงานราชการงานโลจิสติกหรือท่องเที่ยวผจญภัยก็ได้ และสุดท้ายคือดีไซน์ที่ยังคงความแข็งแกร่งแบบทหารแต่ผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัย เหมาะทั้งกับหน่วยงานและผู้ใช้ทั่วไป ในเรื่องของราคา TR Transformer 2 ปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานรุ่นกลางประมาณ 1.4 ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดราคาอาจถึง 1.65 ล้านบาท ทั้งนี้ยังสามารถสั่งปรับแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ ทั้งชุดยางเบาะระบบกันสะเทือนและสีตัวถังจากโรงงานตามความต้องการผู้ซื้อ ถือว่าราคาแข่งขันได้ดีกับ SUV ต่างประเทศเช่น Toyota Fortuner หรือ Isuzu MUX และยังมีจุดเด่นเรื่องความแข็งแรงและความยืดหยุ่นใช้งานที่เหนือกว่า สรุปแล้ว Thai Rung TR Transformer 2 รุ่นปี 2026 คือรถอเนกประสงค์สายพันธุ์ไทยที่ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา แต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองลุยทางดินหรือลุยน้ำด้วยดีไซน์ทันสมัยสมรรถนะเยี่ยมความปลอดภัยครบถ้วน และราคาที่เข้าถึงได้ Transformer 2 คือตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่แข็งแกร่งและแตกต่างอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับ Thai Rung TR Transformer 2 รุ่นใหม่ปี 2026 คันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ